ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการซ่อมสว่านไร้สายนะครับ ที่มีไฟนะครับ แต่ว่ากดไม่ติดนะครับผมสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อดูข้างในไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่นะครับ เราก็ถอดน็อตออกให้หมดเรียบร้อยเลยนะครับ แกะออกมาเลยครับ หลังจากที่เราแกะออกมานะครับ ให้เราใช้มือนะครับ มาจับดูตัวสวิตช์กดตัวนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามันร้อนจิ๊ดเลยนะครับ เวลาเรามือจับเข้าไปเนี่ยมีความร้อนนะครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้พังครับ เพราะว่าตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ใช้งานหนักๆนะครับ แผงวงจรข้างในนะครับ อาจจะเกิดการไหม้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ สาเหตุเกิดจากสวิตช์พังครับ ร้อนจิ๊ดเลยนะครับ เอามือจับดูครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เราก็จะถอดตัวนี้ครับ สามารถถอดออกมาได้นะครับ แล้วเราก็ไปซื้อสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดออกนะครับ แล้วก็ไปซื้อสวิตช์ตัวเดียวกันนะครับ มาเปลี่ยนครับ อ่า นี่นะครับ เราถอดออกมานะครับ แล้วเราก็ ดูเบอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปซื้อมาตามนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนแทนกันได้เลยครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ที่ทำการสั่งมานะครับ อันนี้ตัวเก่าครับ ตัวใหม่ก็รอนานพอสมควรนะครับ สั่งมาจากประเทศจีนนะครับผม นานมากครับกว่าจะได้มานะครับ หน้าตาเหมือนกันครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบกลับไปให้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับ เอาตัวนี้ออกมานะครับ แล้วนะครับ เราก็เอาของเก่ามาใส่นะครับ เป็นที่เสียบแบตครับ ส่วนสายนี้นะครับ เรามีอยู่แล้วนะครับ เราเอาสายตัวนี้ออกครับ แล้วใส่สายตัวนี้เข้าไป ครับเสร็จเรียบร้อยเราก็ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม อ่านี่เลยนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ มาใส่แบตครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ซ่อมเองง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ แค่เราซื้อสวิตช์ตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่นะครับ สว่านไร้สายของเรานะครับ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ ซ่อมเองง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ สว่านไร้สายตัวใหม่นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็สามารถซ่อมได้แล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ